สวัสดีครับ อยู่กับช่องดั้มซิ่งดินระเบิด นี่มาดูอาจารย์คริสเดินขึ้นรถ นี่เดินขึ้นแบบดิบๆ เลยนะครับนี่ เทรลเลอร์นี่ปกติเขาจะปล่อยเบรกนะครับ แต่นี่ให้มีตัวล็อก ล็อกเลยครับ นี่เดินขึ้นแบบขั้นเทพ นี่ไปคนเดียวก็ล็อกแล้วก็เดินขึ้นอย่างนี้เลยครับ เบิร์ดตัวมือ เอียงตรงไหนไหม ดูหลังด้วย ดูหลังตูดด้วย เอายางขึ้นเลยอะ นี่ครับ ไม่ต้องนอนบ่อครับ นี่คันเล็กย้ายง่าย แจ๋วครับ นี่ ถ้าคันเล็กนี่เราไม่ต้องนอนบ่อเลย เพราะว่าทีมงานเราเหลือน้อยเหลือเกิน เหลืออยู่สามชีวิต
อนาคตนี่วางแผนจะไม่ทำการเกษตรก่อน
เออ
เปิดน้ำมาจากคลอง
ลักลิ้นเฉยๆ เอ้า
แล้วเอาไปทำกระท่อมนู่น แล้วแกจะทำที่บ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไร โครงการในภายภาคหน้าจะไม่อยู่นาแล้ว ไม่ให้อยู่ในหมู่บ้านแล้ว
เอาปิดประตูไม่ได้ อ่ะ เบิดเลิงตูเนี่ยว่าเวียเนี่ย งัดอันนี้ ปลดไอ้ตัวเล็กนู้นด้วยวะ นู้นไอ้ตัวเล็กทางนู้นอะ
แล้วสิบล้อทำอะไร
นี่นักธุรกิจใหญ่ นักธุรกิจใหญ่
เอก
อะไร
เรียกอะไรเบิก
มันโมกาโนโมให้เนาะ
ลงนะ
ฮะ
เออ เดี๋ยวถามมาก่อน เดี๋ยวถามมาก่อน เออ เอาอะ คุณตั้งที่หรอวะ
ดูแม่เป็นจอย
ไอ้เจ้ากระแทกข้างล่างเนาะ กระแทกจำได้จำ นี่ เอาปากที่จำนู้
ไอ้บอปิอัพตัวไม่
เฮ้ย
เย้
ใส่หลับเลยแม่งเอ้ย
เอ้ย มึนขั้นเทพ สูบบุหรี่ เที่ยวละมวน
จับบ่ บุ้งกี๋ใหม่ จังบ่
ฮะ
สุดจัด
จังเลยบ่
เออ
เย้
อาจจะมีด้วยกระบอก เช้าเหยียบกระบอก บุบเลย
เห็นบังไห้นี่เนาะ
กระบอกละสเปรด
เห็นไห้บอลอเนาะ
เออ ใครเป็นคนขับแมคโคร
อาเบิด
แล้วใครเป็นคนวางไว้
ใครเอา ใครวางไว้ ผมไม่รู้ ผมขับรถ
หัวอัดไอ้ที่ซื้อมาตอนนั้นเยอะแยะเอาไปไหนหมดอะ
พี่ อยู่บนไอ้คันใหญ่ ค่อยส่งเที่ยวมา 7 เมตร โอเค วันนี้ได้ผล วันนี้ได้ผล
บ้านเนี่ยมันที่ว่า
ช่วยเจียง
ตัวเนาะ สนอง
วันละ 60-70 เที่ยวก็พอ
มันเสียเวลาเมื่อเช้า เมื่อเช้าวิ่งไปเทนู่น ศาลางามนู่น
ให้ตรังเลยเนาะ
ครึ่งวัน
อย่าจับตรอม
แต่ผมแบบไม่ซีเรียสอะไรแล้ว
อันนี้ไปเทดินนะ โอ้ย กี่ทาบานะ
นะ
ไปเทอยู่นู้นน่ะ
ก็เลยเท่า
เขาว่าอะไร
เออ เขาโทรมาว่าจะให้ยกหลานสาวให้
เฮ้ย ไปเทดินยังไง
ไปเทดินยังไงไอ้นี่
เออ
เออ
รูปหล่อเนาะ
ดูครับ
แต่ก่อนเกิบก็ไม่ใส่นะพี่น้อง กางเกงก็ใส่กางเกงขาสั้น ทุกวันนี้
ใส่ชุดนี้ไป
ทุกวันนี้ใส่กางเกงยีน
จอกทะตะเลียโพโอ้ย
โอ้ ผมเบิกเงินสดมานะ
เออ กระเป๋าหนา
เออ
ผมวิ่งรถสามคันเลย
ไปเทดินให้ก็โทรมาว่า
วันเดียวไหนจับดู
แหม จะแถมหลานสาวให้ สวยไหมเบิร์ด
มึง ไม่เอาขมองกันมันอยู่สักคู่เลย
วันเดียว
วันเดียว อุ้ย
จำได้ จำไม่
ไหนขอดูตรงมุมหน่อยดิ ขอดูตรงมุมหน่อยดิ
ลองขอเบอร์โทรเลยอ่ะ
เดี๋ยวคุณยังไม่ได้เฮ้ย ซาสกูลง
เนี่ย
วิ่งวัดแค่รถตัวเองก็พอใช่ไหม
ผมอะรถ
เอ้า รถแต่รถเองพอ วันละ 60-70
รับเงินสดมาเนี่ย อี
ซีเรียสดิ ปล่อยวางดิ
<laughs>
เออ ไปเทดินมีแถมหลานสาว พรูปหล่อ ไป นอนบ้าน นอนบ้าน
นี่มาเธอเองนะ
เด็กเตี้ยเจียงนู่นกำวาง อ่ะ ปอติ๊กตึง
ว่าจึงกบทองเวมงเนี่ย เป็นเวมง
មកព្រឹក
จะមកព្រឹក មកព្រឹកធ្វើណារួចនោះ
បើវាមកធ្វើมันก็ไม่นานหรอก แอร์น่ะ แป๊บเดียวแหละ
ก็มาตอนเช้าบ่ ทำแอร์เสร็จแล้วก็ค่อยย้ายออกมาขุดก็ได้
นั่นแหละ เดี๋ยวให้มันมาแต่เช้าหน่อย
จึงชิมมาเตร
ฮะ
จึงชิมมาเตร
คลายจ้ะ
ตามព្រឹកត្រូវមិនឃើញណា ប៉ាទៅចាក់ 10 ធាវនេះហ៎ មកកន្លាយចា
ไป ไป
ไป
ทำแล้ว
โอ้ นี่ครับ ผลงานสระดินเหนียวก็มีครับ หน้าดินก็มี แล้วแต่จะสั่ง <laughs> ลูกรังก็มี มีหมด สบายสบายชิวๆ ครับ นี่มีให้ลอกอีกนี่ ไอ้แปลงนี่ ไอ้บิ่งนี้ก็จะลอก ปีหน้าเอาอีก <laughs> นี่ครับ มีรถแมคโคร
เนี่ย นี่ตุ๊กจะให้เอาเกิดคันบันได เปลี่ยนเบิกตึกโมเบิกตึก
ไม่รู้ว่ามีงานดินเมื่อไหร่อะเจอ <laughs> มีงานดินเมื่อไหร่ก็เจอกัน เนี่ย นาครับ ที่ตรงนี้ก็ประมาณ ตรงนี้ 23 ไร่ 20 กว่าไร่นะครับ นี่ อันนี้ก็ปิดกั้นน้ำ ทำทางพร้อม นี่สูบน้ำเอาไว้อยู่นี่เลย นี่ครับ จะไปแนวนี้เลย นี่ ไอ้บิ่งนี้ เดี๋ยวปีหน้า เดี๋ยวค่อยว่ากัน ปีนี้ก็นี่จัดบิ่งนี้ บิ่งนี้ก็ถามว่าลึกไหม ไม่ลึก เพราะว่าคลองข้างล่างนี่ไม่มีน้ำ เราเปิดออกได้นะครับ อันนี้เราก็มาลอกหน้าดินขายก่อน นี่ครับ ฝีมือครับ ดูนะครับ นี่ดูระดับ นี่ลอกมาแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะดินก็จะหมดครึ่งโน้น ตัวนี้ ผมจะลอกแค่นั้นก่อน เพราะว่าไอ้ตรงนี้จะต่ำแล้ว เดี๋ยวถ้าเรา นี่ ลอกไอ้บิ่งนี้มันก็จะยาวมานี่เลย เดี๋ยวค่อยวางแผนครับ ไปเรื่อยๆ แต่ว่าก็มีดินให้ลอกเยอะอยู่ นี่เป็นนาเจ้าของนะครับ เราก็ลอกกันไปเรื่อยๆ แก้ขัดครับ แก้ขัด เดี๋ยวให้ดูนะครับ ผลงานการลอกนาของผมก่อน วันนี้แอร์ไม่เย็นนะครับ นี่ขนาดแอร์ไม่เย็นลอกขนาดนี้นะ นี่ถ้าแอร์เย็นนะ <laughs> อันนี้ขนาดแอร์ไม่เย็นนะ พี่น้องนะ ตัวนี้ก็เราก็จะลอกเสร็จเราก็จะซื้อขี้ไก่นะครับ เอาขี้ไก่มา แล้วก็มาโรย หรือว่ามีขี้วัวขี้ควายนะครับ เราก็จะมาโรยตรงนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ ผ่านไหมครับ ฝีมือการลอกนะครับ ว่ายังไงครับ FC ติชมกันได้นะครับ นี่ก็ลอกไม่หนานะครับ นี่ลอกประมาณ 15 เซน หรือว่า 20 เซนนะครับ ทำไมว่าผมต้องลอกแล้วลอกอีก เพราะว่าบิ้งนี้นะครับ ผ่านมาปีที่ผ่านเกี่ยวผ่านมาเมื่อตะกี้ ข้าวนกไม่รู้มาจากทางไหน เขาเรียกว่าข้าวนก ภาษาเขมรเขาเรียกว่าสะแง มันระบาด ตอนแรกเห็นมีอยู่กอสองกอ พอไปมาไปมา ลามครับ ลามมาเกือบ 2 ไร่ เกือบไร่หนึ่ง นี่เขาเลยจัดเลยครับ ลอกใหม่เลยครับ ลอกใหม่ ถามว่าจมไหม เกี่ยวจมไหม ไม่จมครับ มันจะถึงดินเหนียวแล้วครับ นี่ดินเหนียว ถ้าลอกแล้วให้มันถึงดินเหนียวนะครับ ไม่มีจม นี่ทางนะครับ วางแผนทางไว้หมดนะครับ นี่นาตรงนี้ก็ 30 กว่าไร่ 36 ไร่นะครับ 36 ไร่ นี่ก็ลอกดินขายไป 2 ปีแล้วครับ 2 ปี อยู่แต่ตรงนี้แหละครับ นี่มีที่เนินๆ ครับ คนเล่นแมคโครถ้าใครขายที่เนินซื้อเลยครับ อย่าไปหานาลุ่ม หานาดอนครับนี่ เอา ส่วนคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ผลงานทีมงานเสี่ยสุนทุนเยอะ หรือว่าทีมงานดั้มซิ่งดินระเบิดนะครับ สวัสดีครับผม